โอเคครับผม มาพบกับผมบิ๊กแล้วก็ออตตินนะครับ ในเกม Minecraft กับบ้านสวยๆวิวสวยของผมนะครับ ออตติน ไปไหนไม่รู้ ทำบ้านยอดเขา มาดูกันจาก EP ที่แล้ว ทำวัสดุอุปกรณ์จากเหล็ก ใช่ครับ ขุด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 นี่คือและไอ้อะไรนะ สายแร่เหล็ก มาทำไม เขามาทำอะไร ขุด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  ผมเตรียมแร่เหล็กไปแล้ว จะมาขุดให้ดู ว่าอุปกรณ์ไม้จะขุดแร่เหล็ก ช้า ขุดได้แต่ขุดช้า ขุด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  แล้วก็ไม่ได้ด้วยมันจะได้บางครั้งเอง โอเค นะเนี่ยได้มาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ raw iron คือแร่เหล็กดิบนะ เราต้อง เอาไปหลอมก่อนหรือไปเผานั่นเอง โดดเข้ามานี่คือเตาเผาของเรา เรามีโคลอยู่แล้วอ่ะ1 2 3อันนี้จะใช้เป็นไม้ oak wood plank ก็คือเป็นไม้ตัวนี้แหละแล้วก็มาแปรรูปเป็นไม้แผ่น3โอเค นี่อันนี้ก็เป็นไม้ดิบเลย1เดี๋ยว อันนี้ อ๋อมีแค่3ตู้นะ โอเค ลองดูกัน เผาแล้วก็จะได้อย่างนี้ไอออน เก็บไปก่อน อันนี้เสร็จแล้ว3ก้อนเหมือนกัน นี่ก็ เสร็จแล้ว3ก้อนเหมือนกัน โอเคไม่มีอะไรแล้ว โอเคนี่ตกครับ อย่างแรกคือการทำ ไม้แผ่นก่อน3 4 5 6เอามาสัก56เต็มแม็กเลยอ่ะ เก็บไว้ใช้งาน ทำ โอเค เยอะหน่อย เพื่อทำทอชด้วย หมด โอเค นี่ก็เริ่มทำ เนี่ยขึ้นมันจะขึ้นโชว์แล้วว่าเราทำอันนี้ได้นะทำอันนี้ได้นะทำได้ชุดเกราะด้วยเห็นปะ จากแร่เหล็กก็อย่างเช่น pickaxe ก่อน รูปทรงตาม pickaxe เลยก็เอามาอันนึง ดาบ อันนึง ผู้อันนึง iron hoe อันหนึ่ง โอเคชุดหมวกอันหนึ่งนะ เกาะอกอันหนึ่ง กางเกงอันหนึ่ง รองเท้าอันหนึ่ง แค่นี้ก็จะได้อุปกรณ์เหล็กครบชุด มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง ขุดจากนี้ไปแล้วกันลองดู ถ้าขุดช้านิดนึง เป็นหินอะ มันเป็นอะไรนะ ทราย ไปหาขุดก่อน ข้างล่างโอเค วิ่งลงไป อ้อมนิดนึง นี่เลยขุด นี่ไม้นะ ก็จะระดับหนึ่งเปลี่ยน เอา pickaxe เหล็กมา ขุด นะเร็วปี๊ดเลย อันนี้ก็ทำงานง่ายขึ้นละ แต่อายุการใช้งานจะสั้น กว่าเพชรกว่าทอง ทองจะเร็วกว่า โอเค ก็จะประมาณนี้วันนี้ หรือใครอยากให้ทำคลิปอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่ pickaxe เหล็กก็จะเร็ว โอเค รอบหน้าจะเป็นอะไรมาติดตามกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์นะครับ บอกต่อกันไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ